หัดทำตัวให้เป็นหน้าเป็นตาของตระกูลบ้างไม่ใช่ดีแต่ไปคว้าผู้ชายที่ไม่มีหัวนอนปลายเท้ามาเป็นแฟนเธอพาไอ้กุยนี่เข้ามาทำไมไม่รู้เหรอว่าวันนี้ท่านทูตจะมาคุยธุระสำคัญ
ใจเย็นๆก่อนค่ะ ฟังออมก่อน
ไม่ฟังจับไอ้กุยมันโยนออกไปจากงานเร็ว
ไปจ้านะ ไป พี่มิว Lovely Family TV
ไม่ต้องห่วงท่านทูตเขาเป็นเพื่อนแม่สมัยเรียน ที่สำคัญ เขาสนิทกับท่านด็อกเตอร์ดนัยคุยงานให้คุณเดี่ยวได้
ขอบคุณมากๆเลยครับคุณแม่ ถ้าผมได้งานนี้นะครับ ผมจะแบ่งให้คุณแม่ สิบเปอร์เซ็นต์
โอ้ยแม่ไม่ได้หวังอะไรหรอกลูก
พี่เดียว ถ้าได้งานนี้เราแต่งงานกันนะ
ได้เลยจ้ะน้องบีม แหวนเพชรสิบห้ากะรัตจะร้อยเรียงเข้าสวมนิ้วนางของน้องบีมเลยจ้ะ
สัญญา
สัญญาจ้ะ
เอ๊ะใครมา บีมไปดูสิลูก
ได้ค่ะคุณแม่ ติดต่อเรื่องอะไรคะ
หนูเป็นเลขาท่านทูตค่ะ จะมาพบคุณจุ๋ม จิตรชื่อฤทัย
เลขาท่านทูต เชิญค่ะ เชิญค่ะ นี่ค่ะคุณจุ๋มแม่ของบีมค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะเชิญค่ะเชิญเดี๋ยวขยับมานี่ เดี๋ยวไปเอาน้ำให้นะคะ
ไม่ต้องค่ะไม่ต้อง หนูแค่จะมาแจ้งข่าวเรื่องนัดท่านทูตแล้วก็จะกลับเลยค่ะ
แล้วท่านทูตว่ายังไงบ้างคะ
ท่านทูตแจ้งมาว่าเรื่องที่คุณจุ๋มนัดไว้ ท่านทูตสามารถมาได้ค่ะ แต่ท่านทูตคงมาได้ไม่นานนะคะ คุยธุระเสร็จก็คงต้องกลับเลย
ไม่เป็นไรค่ะแค่ได้เจอหน้าเพื่อนเก่าฉันก็ดีใจแล้วค่ะ
งั้นหนูขอตัวกลับก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ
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 พี่มิว นี่ป้าของออม
สวัสดีครับ
หวัดดีอ่ะ แหมเรียนจบปุ๊บก็พาผู้ชายเข้าบ้านเลยนะ
มองอะไรพี่ออม แฟนของหนูเขาเป็นคนมีเกียรติมีศักดิ์ศรีมีหน้ามีตาในสังคม แค่เขาเข้ามาในบ้านเราก็เป็นเกียรติต่อวงตระกูลเราแล้ว
ใช่ มันเป็นความภาคภูมิใจของตระกูลจิตรชื่นฤทัยของเรา
คุณแม่คะสงสัยพี่ออมเขาจะไม่ภูมิใจในตระกูลจิตรชื่อฤทัยของเรามั้งคะ
ถ้ามันไม่ภูมิใจก็ออกจากตระกูลนี้ไปสิ เก็บข้าวเก็บของออกจากบ้านนี้ไปเลย
ไม่ต้องห่วงหรอกค่ะ หนูแต่งงานกับพี่มิวเมื่อไหร่ หนูจะเปลี่ยนนามสกุล และออกจากบ้านหลังนี้ ทั้งๆที่เป็นบ้านของคุณปู่ ซึ่งหนูก็มีสิทธิ์ พี่มิว นั่งรอที่โซฟาก่อน หนูจะขึ้นไปเอาของข้างบนแป๊บนึง
อืม
ออมเดี๋ยว
คะ คุณป้า
วันที่สิบมิถุนาฉันจะจัดงานเลี้ยงท่านทูตเธอมาด้วยนะ
วันที่สิบ หนูไม่ว่างค่ะ หนูมีนัดกับพี่มิว
ออม หัดทำตัวให้เป็นหน้าเป็นตาของตระกูลบ้าง ไม่ใช่ดีแต่ไปคว้าผู้ชายที่ไม่มีหัวนอนปลายเท้ามาเป็นแฟน
พี่ออม ท่านทูตที่เขาเป็นเพื่อนเก่าของคุณแม่เขาจะมาคุยเรื่องงานของพี่เดี่ยว
แล้วมันเกี่ยวอะไรกับพี่ล่ะบีม
ก็พี่เดี่ยวเขาเสนองานกับบริษัทของท่านดรดนัย แล้วคุณแม่ก็หวังให้ท่านทูตล็อบบี้ให้คุณแม่ก็เลยจัดงานเลี้ยงขึ้นมา
ออมถ้าเราไม่อยู่กันครบทั้งบ้านมันจะดูน่าเกลียดเข้าใจไหม
ได้ค่ะ
ก็แค่นี้แหละ อุ้ยสวยอ่ะบีมดูสิอันเนี้ย
ใช่ค่ะ นี่นี่สวยค่ะแม่
ขออนุญาตนะครับ
หยุดนะ อย่ามานั่งเสมอพวกฉันไปไกลๆ
ครับ
เฮ้ยนี่ ไอ้ขี้เหร่แกทำงานอะไร
ผมทำธุรกิจส่วนตัวครับ
ธุรกิจส่วนตัว ขายอะไร ขายไข่ปิ้ง ขายไก่ย่าง หรือว่าเก็บขยะขาย ฮะ
อุ๊ย พี่เดี่ยว ถ้าพี่เดี่ยวได้งานจากท่านดรดนัย ให้มันมาเป็นคนขัดรองเท้าให้ไหม
อุ้ยดีเหมือนกันนะบีมหน่วยก้านมันดีเหมาะสำหรับจะเป็นคนขัดรองเท้า
จริงด้วยค่ะคุณแม่
มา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 
มามามา
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ออมเธอพาไอ้กุยนี่เข้ามาทำไมไม่รู้เหรอว่าวันนี้ ท่านทูตจะมาคุยธุระสำคัญ
คุณป้าคะใจเย็นๆก่อนค่ะ ฟังออมก่อน
ไม่ฟัง คุณเดี่ยวบีมจับไอ้กุ้ยมันโยนออกไปจากงานเร็ว
ครับคุณแม่
ค่ะคุณแม่
ไปจ้านะ ไป พี่มิว พี่มิว
จับมันโยนออกไปอีก
ค่ะคุณแม่
ครับคุณแม่
เชิญค่ะท่าน
ขอบใจเลย
ท่านทูต
สบายดีไหมครับคุณจุ๋ม
สบายดีค่ะท่านเป็นเกียรติอย่างยิ่งเลยนะคะที่ท่านมางานเลี้ยงวันนี้
ไม่เป็นไรครับเราเพื่อนกัน
สวัสดีค่ะท่าน
สวัสดีครับท่าน
หวัดดีลูกหวัดดี
สวัสดีค่ะคุณจุ๋ม
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับท่าน
สวัสดีค่ะท่าน
อ้าวสวัสดีลูกสวัสดี คุณจุ๋มครับ เดี๋ยวผมต้องไปประชุมต่อไม่ทราบว่าธุระที่จะคุยกับผมเรื่องอะไรเหรอครับ
อ๋อ พอดีคุณเดี่ยวว่าที่ลูกเขยดิฉันเขาเสนองานกับท่านดรดนัยไว้งานคอนโดสาทรมูลค่าแปดร้อยล้านเลยอยากให้ท่านคุยกับท่านดรดนัยให้หน่อยค่ะ
อ๋อนึกว่าเรื่องอะไรแล้วทำไมคุณจุ๋มไม่คุยกับลูกชายเขาเองเลยล่ะครับ
ฮะ ลูกชายท่านดรดนัย ลูกชายท่านดรดนัย
พี่เดี่ยวเหรอ
นี่ไงล่ะครับ คุณจิรายุ ลูกชายคนเดียวของท่านดรดนัย คุณจุ๋มสามารถคุยโดยตรงได้เลยนะครับ
จริงเหรอคะท่าน
จริงครับ
ท่านคะ ได้เวลาประชุมแล้วค่ะ
อ๋อ โอเคลูก
พี่เดียว
คุณจุ๋มครับ
ค่ะท่าน
ผมขอตัวก่อนนะครับ
ค่ะท่าน สวัสดีค่ะท่าน
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะท่านเชิญค่ะ
สวัสดีครับ
พี่ออม ทำไมไม่บอกพวกเราล่ะ
นั่นน่ะสิออม ทำไมใจร้ายกับป้าขนาดนั้นล่ะ พวกเรานามสกุลเดียวกันนะ
เหรอคะ แล้วทำไมตอนแรกหนูจะพูดแต่ไม่มีใครอยากฟัง
เออคือ
เพราะคิดว่าพี่มิวจน เลยไม่อยากฟัง
ก็คุณจิรายุเขาแต่งตัวแบบนั้น ใครจะไปรู้ล่ะคะว่าเขารวย
จะบอกอะไรให้นะคะ สมัยนี้ คนรวยเขาไม่ตะโกนกันหรอกค่ะ ไปกันค่ะพี่มิว
ไป
ออมลูก คุณจิรายุ แล้วเรื่องงานที่คุณเดี่ยวเสนอล่ะ
ขอโทษนะครับ คนอย่างพวกคุณผมคงช่วยอะไรไม่ได้หรอก เสียใจด้วยนะครับ
ออม คุณจิรายุ
คุณแม่ครับ แบบนี้ผมก็ไม่ได้งานสิครับ
พี่เดี่ยว แล้วแบบนี้พี่เดี่ยวจะมีเงินมาแต่งบีมไหมเนี่ย
ไม่รู้ เงินจะกินพี่ยังไม่มีเลย
อย่าได้มีที่ยืนขอให้คืนกลับไปคำสาปแช่งร้ายร้ายขอให้คืนสู่เธอให้ชีวิตต่ำต้มให้บาปถมตัวกายที่เธอหวังจงพังทลาย